ก็ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
เคยเจอกันมาแล้วไฟที่แล้วมันไปพลาดยังไงนะ
พลาดโตขึ้นเขาจับได้พี่
เขาจับได้ถือว่าไล่แขนเหนื่อย
ครับ
ว่างั้น
ครับซ้อมให้ให้เต็มที่อะไรไป
อ่านะครับไฟนี้ถ้าไล่แขนถามเขามาแล้วเขาก็เขาคิดว่าลูกไล่แขนเราเขาก็เขาก็เกรงอยู่เหมือนกัน ลูกไล่แขนกับลูกแข้งเขาว่างี้
ครับ
นะครับแต่ว่าไฟที่แล้วนี่ต้องบอกว่าไล่แขนมาเขามาดุเลย
ผมไม่ค่อยได้ป้องอะไรไป
อ่า
ไม่มีคนยังไม่เข้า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 ค่ายซ้อมเลย
นักนักมวยยังไม่เต็มค่าย
ใช่ครับมันก็ไม่ค่อยมีคู่ปั้มมันมีแต่รุ่นใหญ่ๆครับปั้มมันก็ไม่ค่อยได้
อืม ตอนนี้ร่างกายเป็นไงบ้างน้อง
ก็เต็มที่เต็มร้อยครับ
เต็มที่เต็มร้อยเลยน้ำหนักนี้เป็นไงร้อยสิบสอง
ก็ได้พี่พอดี
ถนัดอยู่แล้วใช่ป่ะ
กำลังดีพี่
อ่ากำลังดีไหมเพราะว่าไฟที่แล้วเราต่อยร้อยสิบ
ร้อยสิบสอง
ร้อยสิบสองเหมือนกันเหรอ
ไฟที่ต่อยพี่ว่าในต่อยร้อยสิบครับ
อ๋อร้อยสิบแต่ว่าต่อยกับฤทธิเดช
ต่อยร้อยสิบสอง
ร้อยสิบสองงั้นก็ถือว่าได้ลองน้ำหนักนี้มาแล้วหนึ่งไฟ
ครับ
นะครับน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ครึ่งครับ ครึ่ง
อืมเอาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับครับ
ก็ฝากแฟนมวยแฟนคลับทุกคนนะครับวันนี้ช่วยเชียร์เป็น ช่วยเชียร์บอลเพชรด้วยนะครับวันนี้เต็มที่ครับ
ครับผมมากครับพลอยรุ่งเพชร ทีเด็ดเก้าเก้าครับ
ครับ